ต่อไปนะครับ เป็นความหมายกำกวมนะครับ ความหมายกำกวมหมายความว่าอะไร หมายความว่าแปลความหมายได้ แปลความได้ มากกว่า 1 ความหมายนะครับ นี่คือความหมายของคำว่ากำกวม เช่นอะไร เช่น แจกของเด็กมากมาย ทริคแรกก็คือให้ขีดคำสุดท้ายนะครับ ขีดคำสุดท้ายแล้วโยงไปหาว่าแบบมันขยายคำไหนบ้าง แจกของเด็กมากมาย ถูกขยายเด็กมากมายก็ได้ หรือแจกของมากมายให้แก่เด็กๆอะไรเงี้ย เห็นไหม มันสามารถขยายได้2อัน ตีความได้2แบบ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีกริยา2กริยาซ้อนกัน กริยา1กริยา2แล้วจะตามด้วย ที่สถานที่ เมื่อ เวลาหรือวัน เช่นนะครับ เช่น น้องโช เดินทาง ไปเที่ยว ที่ กาญจนบุรีนะครับ ก็คำว่ามีอะไรบ้าง มีเห็นสังเกตน้องสังเกตอะไร เห็นคำว่าที่ใช่ไหมครับ ก็คำว่าที่เนี่ย ต้องไป เราเจอคำว่าที่ปั๊บ แสดงว่าต้องมี verb 2 verb ในการอยู่ข้างหน้า เดินทาง และเที่ยว เห็นไหม มันขยายก็คือน้องโชเดินทางไปที่กาญจนบุรี หรือน้องโชนะครับ เที่ยวที่กาญจนบุรี ก็มี2ความหมาย โอเค มาดูข้อแรกกันดีกว่า ข้อที่1เนี่ย ข้อใดใช้ภาษากำกวม ช้อย1รถลาบริเวณโรงเรียนขับกันเร็วมาก อันนี้ก็ตรงๆเลย ไม่มีกวมกวม ไม่มีกำกวมอะไรทั้งสิ้น ข้อที่2 เด็กข้างบ้าน วิ่งชนชั้นหกล้มปากแตก เด็กข้างบ้าน วิ่งชนใคร ชนฉัน แล้วฉันหกล้มหรือเด็กข้างบ้านหกล้ม ปากแตกเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม หกล้มปากแตกเนี่ย มันขยายใคร มันขยายฉัน หรือมันขยายเด็กข้างบ้านคนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ง่ายเลย ข้อใดเป็นภาษาคำกวม เพราะฉะนั้นตอบข้อที่2ครับ ง่ายเลยแค่นี้แหละ ข้อที่2 ข้อใดมีความหมายไม่กำกวม ดูข้อที่1 ข้อที่1 สายการบินราคาไม่แพง งง มาร์กไว้ ข้อที่2ช่างทำผม ให้ช่างทำผมให้เธออายุน้อยช่างทำผมให้เธออายุน้อย อายุน้อยเนี่ย มันขยายใคร ขยายเธอหรือขยาย ช่างทำผมอันนี้คือกำกวมครับ ข้อที่3เขาสัญญาว่าวันนี้จะกลับมา เจอช่วงเวลาวันนี้ เขาสัญญาวันนี้ กับวันนี้เขาจะกลับมานี่คือกำกวม ข้อที่4ฉันไปพบแพทย์ตามเวลานัด ฉันไปพบแพทย์ตามเวลานัดเนี่ยไม่กำกวมเลยเพราะว่าไม่มีอะไรมาแบบ งงๆข้อที่5พี่ไปเที่ยวกับเพื่อนต่างจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ยมันขยายเพื่อน หรือขยายตรงไปเที่ยว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็กำกวม ตอบช้อยที่4นะครับ ข้อที่3ข้อใดใช้ภาษาคำกวม ลองอ่านดู คนรักหนังสือมักจะไม่พอใจเมื่อเห็นหนังสือที่เพื่อนยืมเป็นรอยยับ อันนี้ไม่มีคำกวมเลย ข้อที่2โรงพยาบาลแห่งนี้ซื้อเครื่องตรวจมะเร็งตัวใหม่ล่าสุดจากต่างประเทศ ใช่ไหม ก็ มาร์กไว้ก่อน งงๆชาวสวนข้อที่3นะครับชาวสวนมีวิธีขยายพันธุ์ กุหลาบพันธุ์ดีโดยการติดตาบนตอกุหลาบป่าอันนี้ ไม่มีกำกวมเลยถูกต้อง ไม่ใช่แบบว่า ไม่กำกวม ข้อที่4นะครับที่อยุธยานักท่องเที่ยวชอบลอดท้องช้างเพราะเชื่อว่าทำให้ตนเนี่ย อายุยืน อันนี้ก็ ไม่กำกวมนะครับข้อที่5มะเขือเทศและแตงกวามีสารไลโคปีนที่ช่วยป้องกันเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายนะครับ นี่เขาไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตอบช้อยที่2ครับผม และข้อที่4นะครับข้อใดใช้ภาษากำกวม ข้อที่1ดวงจันทร์ ยูโรปาของดาวพฤหัสบดีมีแหล่งน้ำที่เป็นปัจจัยเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตข้อที่2กัลปังหา เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังจัดอยู่ในประเภทเดียวกับ ปะการังข้อที่3นะครับน้ำมันมะพร้าว สกัดเย็นเป็นน้ำมันที่สกัดจากเนื้อมะพร้าวโดยใช้ความร้อนไม่สูงมากนัก ข้อที่4กัมพูชาประสบความสำเร็จในการอนุรักษ์ โลมาอิรวดี ในแม่น้ำโขงที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ข้อที่5ธนาคารเพื่อการเกษตรทยอยออกมาตรการดูแลชาวนาที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง ตอบช้อยที่ 1นะครับตรงไหนมีกำกวม กำกวมตรงปัจจัยเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ โอเค ต่อไปเนี่ยพี่จะสอนเรื่องเกี่ยวกับ ความหมายโดยตรงโดยนัย ซึ่งความหมายโดยตรงโดยนัยเนี่ยพี่จะยกตัวอย่างให้ก่อน อันแรกก็คือคำว่าแดง แดงเนี่ยมันจะมีคำว่า โดยตรงกับโดยนัยใช่ไหมครับ แดงเนี่ยถ้าโดยตรงก็คือพวกสีใช่ไหม แต่ถ้าแบบแดงอีกความหมายหนึ่งก็คืออะไร คือการที่แบบเปิดเผย สมมุติว่า เอ้ย เราแอบทำอะไรผิด แต่อยู่ๆเรื่องมันแดงอะไรเงี้ย ก็คือแบบ มันถูกเปิดเผยไปแล้ว เพราะฉะนั้นอีกความหมายหนึ่งก็คือเปิดเผย อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกกล้วย กล้วยนะครับ ความหมายแรกเนี่ย ความหมายโดยตรงเนี่ย กล้วยคืออะไร กล้วยคือผลไม้ ผลไม้ ผลไม้เสร็จ อีกแบบหนึ่งก็ โดยนัยก็คือ ง่ายๆใช่ไหม โอเค ทริคในการทำข้อสอบเรื่องนี้ก็คือ ถ้ามีอวัยวะ แสดงว่าเป็น โดยนัยครับ อวัยวะเท่ากับ โดยนัย พี่ให้สังเกตใน8คำนี้ มีโดยนัย ไหม อันไหนเป็นอวัยวะ ขีดเลย ขีด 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 พิจารณายังไง พิจารณา 2ก้อนนะครับ หน้าหลัง โดยตรง กับโดยนัย ถ้าข้างหลังเป็นโดยนัย โดยตรงเนี่ยเราพิจารณาได้อยู่แล้ว โดยนัยเนี่ยพิจารณาแค่ว่ามีอวัยวะ ไม่มีอวัยวะ โดยตรงค่อยพิจารณาทีหลัง ถ้ามีโดยตรงก็คือติ๊กสองข้างเลยนะครับ แต่ถ้ามีแค่โดยนัย ก็ติ๊กแค่ ข้างหลัง โอเคนะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาพิจารณาพวก มีอวัยวะก่อน ฝากท้อง ฝากท้องแสดงว่ามันมีโดยนัยอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีคำว่าอวัยวะใช่ไหม ฝากท้องก็คือโดยตรงก็คืออะไร ตั้งครรภ์ให้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มี หดหัว หดหัวก็มีโดยตรง หดหัวไง เต่าหดหัวอะไรเงี้ย แข็งใจมีความหมายโดยตรงไหม มีแต่ใจแข็ง แข็งใจไม่มี ติดตา ภาพติดตา โอเค มีโดยตรง โอเค จับมือก็จับมือ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูความหมายคลายปมก่อน คลายปม ก็คลายปมอ่ะ ก็มีแค่โดยตรง ใช่ไหม ปีนเกลียว ปีนเกลียวเนี่ย มี2ความหมายนะครับ ปีนเกลียวแรกเนี่ยก็คือเปิดฝาไม่ออก ปีนเกลียวอีกอันนึงนะครับก็คืออะไร น้องเล่นหัวพี่ แบบปีนเกลียวอ่ะแบบ ไม่เคารพอะไรเงี้ยครับ ตอน ปิดฉากปิดฉากก็มี2ความหมายก็คืออันดับแรกเนี่ย จบ กับอีกอย่างนึงก็คือเอาฉากมาปิด ได้ไหม ข้อ1ข้อใดมีความหมายทั้งโดยตรงและโดยนัยทุกคำ โดยตรงและโดยนัยทุกคำ อ่ะ เรามาเช็คพวกอวัยวะทั้งหมดก่อน ตัว มือใจ มือ หน้าหน้าหน้านี่ก็คืออวัยวะใช่ไหม โอเคนะ อ่ะเรามาดูช้อยหนึ่ง ช้อยหนึ่งช้อยหนึ่ง อ๋อพี่อยากบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าแปลโดยตรงไม่ได้เนี่ย มันก็คือโดย นัยทันที ถือดี ถือดีมีความหมายโดยตรงไหมถือดี ไม่มี แสดงว่าเป็นโดยนัย ถือศีลโดย ถือศีลเนี่ยโดยตรงกินเจถือศีลกินเจ ข้อที่2น้ำใจน้ำคำน้ำมือ น้ำคำ โดยตรงไม่มีอยู่แล้ว แสดงว่าเป็นโดยนัย ข้อที่3นะครับลูกไม้ลูกมือลูกหม้อ ลูกไม้เนี่ยมีความหมายโดยนัยนะก็คืออะไร เล่ห์เหลี่ยม ลูกมือลูกหม้อลูกหม้อก็อาจจะมีความหมายโดยนัย แต่พี่ก็ไม่ได้หามาให้นะครับ หน้าใหญ่หน้าซื่อหน้าเลือดหน้าเลือดมันก็มีทั้งความหมายโดยนัยและ ความหมายโดย แค่โดยนัยแหละเพราะว่าหน้าเลือดมันไม่ได้มีแบบ หน้าขึ้นเลือดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คำว่าหน้าเลือดก็คือแบบ โมโหจนหน้าขึ้นเลือดอะไรเงี้ย ข้อที่5นะครับไม้นวมไม้บรรทัดไม้กระดานเนี่ย เป็นอะไร เป็นทั้งในเป็นทั้ง โดยตรง ไม้บรรทัดเนี่ย มีอะไรบ้าง เป็นไม้ปกตินะครับ หรืออีกความหมายโดยนัยก็พวกเกณฑ์ เป็นบรรทัดฐานอะไรเงี้ย ไม้กระดาน พวกแบน แบนกับไม้กระดาษ โอเคนะ ข้อที่2นะครับทำคำทุกคำในข้อใด ใช้ได้ทั้งความหมายตามตัวและความหมายเชิงอุปมา ยกเว้นข้อใด อ่ะข้อที่1อินทรีแปลว่าอะไร อินทรีเนี่ยมี2ความหมายนะครับ ความหมายแรกเนี่ย ก็นก พวกนกอินทรีอะไรเงี้ย ความหมายที่2เนี่ย ความหมายที่2เนี่ยก็คือ เอาคืนนะครับ โดนเอาคืน อ่ะ กันเปื้อน กันเปื้อนก็มีทางพวกเสื้อกันเปื้อน ก็คือเขาเรียกอะไร วัสดุใช่ไหม กันเปื้อนก็คือความหมายก็กันเปื้อนอ่ะ ก็คือป้องกัน ตีนแมวก็ตีนแมวปกติ อวัยวะ หรืออีกความหมายนึงก็คือ ต้นตีนแมว เสือหิว ไข่แดงวางมือ วางมือเนี่ย ก็อะไร พอละ พอกับ วางมือ ลดมือลงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ จากที่ดู น้องจะต้องตอบข้อไหน อ่ะ พี่ให้เวลาอีก อ่ะ พี่จับเวลา 10 วิ 10 วิ เฮ้ย นี่10 นาที โอเค พี่เปลี่ยนเวลาจนหมดเวลาแล้ว โอเค ตอบข้อไหนครับ ตอบช้อยที่ 4 พอลอกคราบเอียงซ้าย อันนี้มีแค่โดยตรง โดยตรงเอียงซ้าย แกะดำอ่ะ อันนี้ทั้ง แกะสีดำกับ แปะเพื่อน โอเคนะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่3 คำในข้อใดใช้ได้ทั้งความหมายตามตัวและความหมาย เชิงอุปมาทั้งสองคำ พี่จะชะ ชะ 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 อ่ะ เรามาดูก่อนว่า มีอวัยวะไหม หน้า หน้า โอเค แสดงว่ามีโดยใน คอ แสดงว่ามีโดยใน หุ่น มีโดยใน เพราะฉะนั้นนะครับ พี่จะเฉลยข้อนี้นะครับ ก็คือ ข้อที่2 เพราะว่าอะไร เพราะว่าชักใยเนี่ย มีความหมาย2ความหมายก็คือ อะไร ใยแมงมุมชักใยกับโดนควบคุม อำนาจนะครับ ได้นะ พี่ยังไม่ได้เฉลยละเอียดแล้วนะครับ หลังจากนี้ ข้อที่ 4 นะครับ ข้อใดไม่มีคำที่มีความหมายโดนเปรียบเทียบดูช้อยที่ 1 พนักงานคนใหม่ทำงานเป็นเต่าจึงถูกหัวหน้าตำหนิ แสดงว่าเป็นเต่าเนี่ยหมายความว่าอะไรทำงานช้าใช่ไหม ข้อที่ 2 อิสลาเป็นดาวเด่นของงานเลี้ยงชมรมศิษย์เก่าในค่ำคืนนี้ ดาวเด่นก็ เด่นอ่ะ ข้อที่ 3 เมื่อได้ยินคนรักบอกเลิก การุณก็ร้องไห้เป็นสายเลือด นี่เปรียบเทียบแน่นอน เป็นสายเลือดก็คือแบบออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ข้อที่ 4 นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนคน ทุกท่านท่องเที่ยวชุมพรประตูสู่ภาคใต้ ประตูสู่ภาคใต้ก็คือ เปรียบเทียบนะครับ และข้อที่ 5 นะครับ ในวันเด็กแห่งชาติรัฐบาลจะเปิดทำเนียบรัฐบาล ให้เด็กๆได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ไอ้นี้แหละไม่มีเปรียบเทียบอะไรเลย เพราะฉะนั้นตอบข้อ 5 ครับ